ครับบ่าวคิวได้แล้วครับผม
โอ้ยอยู่กับซอ
สวัสดีครับมื้อนี้โยช่องอีสาน ชาแนลนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวคิวบ่าวอัดนะครับบ่าวเฟรมกำลังนำมานะครับมาซ้ำห้อยเดิมครับผมปลาสะแห้งนะครับนี่ น้ำเหลือหน่อยแล้วนะครับ
แห่ครับผม
เดี๋ยวให้บ่าวคิวลงสักให้เบิ่งนะครับเดี๋ยวรอซุ่มอีกซุ่มหนึ่งก่อนนะครับบ่าวเฟรมกำลังถือมา นี่ครับผมปลาดุกปลาคอยังยังหลายอยู่นะครับแต่ว่าปลานิ่นนี่บ่แน่ใจว่าสิยังบ่ นะครับอันนี้น้ำยังหน่อยแห้งแล้ว
น้ำหน่อยแห้งเลยนะครับ
มีหูปลาไหลอยู่บ่คิว หูปลาไหลอยู่
พูดอะไร เมื่อเราเกิดใส่มาแล้ว ต้องเอาปลาซิวป่ะมันกินปลาน้ำกันป่ะ
กิน
เอาปลาซิวเบิ่ง
บอกมันลงน้ำแล้วล่ะมันตีตื้นละ อะไร เขาต้องอย่าเหยียบน้ำ
นี่ครับ
นี่ครับผมปลาคอนะครับผม ให้บ่ถุงให้บ่าวคิวกัน เดี๋ยวรอซุ่มอีกซุ่มหนึ่งมาก่อนนะครับผม
มาแล้ว
เดี๋ยวถ่ายไปให้เบิ้งเป็นช่วงเป็นช่วงเอานะครับ
นี่ครับ มาแล้วครับหนึ่งตัว ตัวครับน่าครับผม โอ้โห
แดดนอนๆจ้าๆ แบบปฏิกันกันเนี่ยห่อนแห้งครับ คุณผู้ซักกลางๆน้ำเลยก็ได้ซักกลางๆน้ำเลย แดดนี่สี่สิบสองสี่สิบสามบนนะครับอยู่นี่
พ่อครับ
แดดห่อนแห้ง นะครับ อันตรายครับผมมันได้มีกระจกมีสแตนเลสเอาเขาห่มไว้ได้ครับสะท้อนไหม้บ้านไหม้เฮี้ยน ปลาซิวก็หลายนะครับแต่ว่าสอนบ่ได้
เออ ปลากิปลาหมอตรงนี้เลย โอ้ตัวยังยังเลยครับโอ้
โอ้บักกินไง โอ้เจ้าครับผมมันหยิบไปปิ้งกิน
หมอนี่ครับ
สุดยอดครับ
นี่ขนาด ผู้นั้นก็มาเอาหลายไปแล้วนะครับ <laughs> เอาหลายเติบเยอะ
เมื่อนี้ยังคลิปที่ลงไปเมื่อวานนะครับผมกับบักหลายเลยครับ ไปคลิปเบิ่งเมื่อวานนี้ นี่ก็เริ่มเหลือหน่อยแล้วแต่ก็ยังมีอยู่นะครับ ไปครับผมเดี๋ยวตัดให้เบิ้งอีกเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับผมเดี๋ยวผมเบิ้งหูปลาไหลหูนี้กัน แล้วก็บ้าฟิล์มกับยกสะดุ้งยกสะดุ้งน้ำซ้ำตุ่มหม่อง ลงไปเห็นหอดขาแข็งหอดน้อเข้านี่ตมเลยครับ
อ๋อไอ้ไม่ยกเอาเลย
แต่ปลาคอไม่ยังมันนี่ผมจะไปยกสะดุ้งครับเดี๋ยวบ้าฟิล์มจะไปซักปลา แต่ว่าผมสิเข้าไปในบ้านจังหน่อยไปเอาคูไปเอาคูไม่บาวคิวนะครับบาวคิวว่าจิสาเอาน้ำมันเหลือหน่อยดอก กันคู่ได้ดิคิว กันคู่เข้าเดียวดินี่ มันกันคู่ปะ ฮะ มันกันคู่ปะ เข้าเดียว อีหลี บ่โดนดินี่ เนี่ยเอาไม้เอาแป้นไม้ไปซักกันพอดี ไปหาเอาหอยยวนน้องตูนน้ำมองอยู่ ตามลง
คนซับอยู่ที่ไหนนะ พอดูไอ้เห็นเห็นต้นไหนเลยวัน มันหนีเลย กุ้งป้ากุ้งไหม คือไม่คือยึดเอายึดเอาเลยเลย คือได้เปรียบเลยว้าว ก็เอาเรื่องเลยเต็มมือเลยอ่ะ
กับบาวคิวได้แล้วครับผม เอานี่เป็นผลงานนะครับเดี๋ยวล่างไว้เบิ้ง นี่ อันนี้บ่มีปลานิ่แล้วนะครับมีปลาเข็งปลาสลิดตัวหนึ่ง แล้วก็พวกปลาดุกนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวแต่ปลาพวกนี้นะหมุนน้ำตุ่มอยู่นี่ นี่ก็คอ คอนี่ตัวใหญ่เติบครับผม
ต้องหายมัน
นี่ปลาเข็งก็ใหญ่อยู่ครับปลาสลิดก็ตัวใหญ่ นะครับ ผลงานประมาณนี้เลยครับผม ของผลงานมันนี้นะครับได้บลายทองมันปันไดครับผมไปเก็บตกนะครับผม
แต่ว่ามันนี่ก็
นี่
สภาพ
อืมสภาพ
เบิ่งว่าเจียนครับ
สภาพเบาคิวกับจังอยู่ครับจังเติบอยู่สมงัวน้อยเรียนตมครับผม
<laughs> เราก็มัน เล่นตรงครับ
ครับคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเขาจะไปหาให้ดีอย่างที่รอติดตามช่องชมช่องอีสาน ชาแนลนะครับบ่าวคิวบาร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ